Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ Carrier Color Smart ธนชาติประกันภัย กาแฟอาราบัส เอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์
กลับมาแล้วครับ Hollywood Game Night Thailand ของเรานะครับและต่อจากนี้ไปคุณจะต้องสร้างงานศิลปะต้องมีความสดชื่นและกระปรี้กระเปร่าในการแข่งขันที่เร็วแบบนี้
ครับ
นะครับเกมนี้สนับสนุนโดยอาราบัสกาแฟเอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้ในเกมนักวาดมือไว
ครับ
ก่อนแข่งขันนะครับผมมีอะไรมาให้พวกคุณได้สดชื่นตื่นกันสักหน่อยนะครับอ้าวจัสตินเอาออกมาเสิร์ฟเพื่อนๆผมทั้งหมดเลย มาเชิญดื่มครับเชิญดื่มได้เลย สิ่งที่มีอยู่นี้ขอบอกเลยนะครับนี่คืออาราบัสกาแฟเอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้นะครับที่ประสานความเข้มของกาแฟเอสเปรสโซ่และความสดชื่นของน้ำมะพร้าวแท้ได้อย่างลงตัวรสชาติกลมกล่อมหอมเข้มดื่มแล้วสดชื่นหาซื้อได้แล้วนะครับที่ร้านค้าทั่วไปไม่ว่าจะเป็น Lotus Express หรือว่าจะเป็น Jiffy ก็ได้เหมือนกันหรือจะสั่งสองช่องทางนี้ตามนี้เลยนะครับส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำทุกออเดอร์ครับสดชื่นกันแล้วนะครับการแข่งขันของเราในวันนี้วิธีการคือคู่หนึ่งจะมายืนอยู่ตรงนี้
อืม อืม
อีกคู่หนึ่งจะยืนอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวผมจะกำหนดว่าใครยืนตรงนู้นและใครยืนตรงนี้นะฮะ
จ้า จ้า
คู่แรกที่จะเป็นคนวาดนะครับขอเชิญคุณหอยและคุณแอรี่เป็นคนวาดนะครับคนตอบสองคนแรกคือคุณบูมและคุณน้ำตาลครับไปยืนตรงนู้น
จ้า
โน่นบูม
สู้เขาน้ำตาลสู้เขาลูก
พร้อมนะ หมวดสิ่งที่อยู่บนที่สูง พร้อมนะ
ครับ
นี่คือสิ่งที่อยู่บนที่สูงครับพร้อม เริ่ม
อะไรอ่ะ
นก นกเครื่องบิน เครื่องบิน คอปเตอร์
เปลืองกระดาษมาก ห้ามดู
ปีกเครื่องบิน
อะไรอ่ะ
ปีกเริ่มใหม่
ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมนใครตอบซูเปอร์แมน บูมตอบได้คะแนนไป มาดูกันครับว่าซูเปอร์แมนหน้าตาเป็นยังไง
อันแรกอะไรฮะอันแรก
นึกว่าแมลงวัน
นี่ไงผมว่า ผมว่าเป็นคนเป็นคนละภาพผิวๆ
คนเป็นคนคนเป็นคน
คุณน่ะคุณดูถูกศิลปะผมนี่คืองานศิลปะของผม
ไม่ได้ดูถูกเขียนอะไร
คุณไม่เข้าใจศิลปะ
ข้างล่างคือปลาตะเพียนอ่ะที่มันห้อยอ่ะนึกว่าโมบาย
จะตอบว่าปลาตะเพียนหลายรอบแล้วใช่ไหมอ้าวสลับที่กันนะครับ คุณบูมและก็คุณน้ำตาลมาวาดสองคนนี้ลงไปนั่งก่อนแล้วก็พี่ติ๊ก กลิ่นสีกับคุณเต้ยไปตอบครับ
สู้เขา
สบาย
พร้อมเริ่ม
โห
อะไรอ่ะ
ที่สูงที่สูงหัวมีจุกนกไม่ใช่นก นก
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 นกกระยางนกกระเรียง
นกกระยางนก
นกนกนกแอ่นนก
นก นกนกกระต่ายนกกระต่าย
นก
นกไฟ
นกแมวน
นกข้าวแมว
นกข้าวแมว
นกข้าวแมวใครตอบก่อน อันนี้พูดก่อน ใช่ไหม
พูดก่อน
พี่ติ๊กตอบก่อนเพราะว่าพี่ติ๊กพูดอยู่คนเดียวนะดูฝั่งนี้ก่อนครับ
ตอนแรกเนี่ยตอนแรกเขาก่อนตอนแรกเขาเขียนนี่นกพระอาทิตย์เห็นไหมเป็นพระอาทิตย์ไม่ใช่ นกคู่ก็ไม่ใช่
เออพอเป็นนกเขาแมวก็ได้คะแนนกันไป
ไม่ใช่มองไปปุ๊บไปเหลือบดูอันนู้นก็ใช่
ที่ได้คะแนนตะกี้เนี่ยภาพตรงนี้หรือภาพตรงนี้
ภาพตรงนู้นภาพตรงนู้น
คุณเต้ยคุณติ๊กมาทางนี้ นะฮะและคนที่จะเป็นคนตอบนะครับคุณกำกับคุณป๋องครับ
ครับผม โอ้ยผมสบายใจได้คุณติ๊กว่า
พร้อมแล้ว เริ่ม
วาดมาวาดมาวาดมาสิครับ
ตอบสิ
ขนมถ้วยฟู
ไม่ใช่
จานดาวเทียมดาวเทียม
ดาวเทียมไม่ใช่
จิ้งจก
นี่เนี่ยดูช้าๆนะ
มะพร้าวอะไรวะ
มะพร้าวมีครับมีมะพร้าว
มะพร้าว
มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าว
มะพร้าวน้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวถูกต้อง ได้คะแนนกันไป
น้ำมะพร้าว
เขียนแค่นี้ไม่รู้เรื่องหรือไง
ไหนตรงไหนมะพร้าว
นี่ไงนี่กลมๆแล้วก็นี่มีมะพร้าวมันจะมีจงอย นี่ใครคนอื่นมาถ่ายเขาเป๊ะเลยนะเขา
แล้วนี่อะไรแล้วนี่อะไรอธิบายดิเนี่ย นี่ดู
อันนี้เริ่มโมโหแล้วอันนี้เริ่มโมโหแล้ว เริ่มโมโห
อ่ะทางนี้ได้คะแนนไป คุณสองคนเราไปนั่งก่อนคุณสองคนขึ้นมาวาดครับ
ได้ครับ
แล้วก็คุณหอยกับคุณแอรี่เป็นคนตอบครับ
ดู professional
พร้อม เริ่ม
ภูเขาไฟ แม่น้ำ เอออยู่ข้างบนใช่ไหมเออหอคอย กระโดด เออกระโดดเออรถไฟฟ้า รถไฟเหาะ
รถไฟเหาะ
ได้เลยไฟเหาะได้เลย
นี่คือคุณวาดรางรถไฟ
ใช่
ใช่
โอ้โหนี่คือ
ใช่รางรถไฟ
เออแต่ดูแล้วรางไม่ค่อยดีแล้ว
เอาล่ะ คุณสองคนลงไปนั่ง พี่หอยกับคุณแอลลี่มาวาดครับคุณบูมคุณน้ำตาเป็นคนตอบ
เสียดาย
เตรียมตัว สิ่งที่อยู่บนที่สูงเริ่ม
โดเรมอน ลูกโป่ง
เมฆฝน
พายุ
เมฆ เมฆ
มองทางนี้มองทางนี้
ไม่ได้อะไม่รู้เรื่อง ดาวสะเก็ด สวรรค์
สวรรค์
โอ้ย
ใครตอบสวรรค์ โอ้โห รู้ได้ยังไง
ก็ เหมือนว่าคนตายแล้วขึ้นไปข้างบน
มีคนนี้แล้วมีตัวอักษรชี้ขึ้นไปแล้วมีเมฆอยู่ข้างบน
อันนี้ชัดเลย
คุณสองคนลงไปนั่งคุณสองคนขึ้นมาวาดครับ
ไม่ได้เรื่องอะไรหอย
น้ำตาลแล้วก็คุณบูม
สวรรค์
สิ่งที่อยู่บนที่สูงอันต่อไปคือคำคำนี้
อีกแล้วอ่ะ กลมๆก่อนนะกลมๆก่อน ที่สูงอุ้ยไอ้นี่ชัดเจนเลย
นก ไม่มีนก
อ่าอะไรวะ
มีมดครับมีมด
ไข่ดาว
มด
มดไข่ไข่มดแดง
ไข่มดแดง สุดท้ายก็หนีไม่พ้นกับภาพนี้ ไข่มดแดงครับถูกต้องได้คะแน
สุดยอดอ่ะ
น อ่ะพี่ติ๊กพี่ติ๊กมาวาด
สุดยอดอ่ะ
พี่ติ๊กมาวาด
เฮ้ยไปได้ไงวะไข่มดแดง
เออ
คู่ที่จะต้องตอบนะครับคุณกำกับคุณป๋องครับเชิญครับ
ครับผมอัจฉริยะเอาแบบเขาเนี่ยเอาแบบน้องน้ำตาลเนี่ย
ไอ้ป๋อง โอเค
เออ
พร้อมนะ คำต่อไปคือคำคำนี้ครับ เริ่มไปเลย
ใบไม้ รังผึ้ง
รังผึ้ง
อ้าวเฮ้ย
สุดยอด
คืออะไร
เดี๋ยว เดี๋ยว ที่ได้ ได้จากฝั่งไหนพี่ป๋อง
โอ้พูดตรงนะ พี่จบอะไรมาวะพี่จบอะไรมาวะ ถามพี่ติ๊ก
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่จบอะไรมาพี่ติ๊ก
ไอ้นี่ไม่ได้ดูจากหัว
ผมผมไม่ได้พี่เลยผมได้ใจเต้ย
นี่พี่กำลังพี่กำลังรัวรัวเป็นรังอยู่
เต้ยเต้ย ไหนไหนรัว
นี่ไงจะรัวอย่างนี้ไงอย่างนี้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 
พี่จบอะไรมานะ
อย่างนี้
นี่คือการรัวเป็นรัง
อ่า
นี่คนนี้เขาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเป็นรังผึ้งแล้ว
เออ
นี่รังผึ้งทางนี้ได้คะแนนสองคะแนนก็ไปนั่งพี่ป๋องมาวาดแล้วก็คุณแกมาวาด ข้อสุดท้ายแล้วนะ คนตอบคือคุณหอยและคุณแอรี่ครับ
มา
ตอบไปเยอะตอบไปเยอะ
สู้เขาเธอ
ห้าพยางค์
อ๋อ
อยู่อยู่ข้างบนอีกเหมือนกัน
อยู่ข้างบนห้าพยางค์ใบ้กันขนาดนี้เตรียมตัวพร้อมแล้วเริ่ม
โอ้โห เช่นเช่น
อ๋ออ่าตะไล
ยานอวกาศ
ตะไล
ไม่ใช่ตะไลยังไม่ใช่ใกล้แล้วอันนี้ยาว
บั้งไฟพญานาค
บั้งไฟพญานาค
เฮ้ย เก่งว่ะ
นี่มีจรวดกำลังจะพุ่งแล้วแต่ว่าอันนี้ดันตอบว่าตะไลแต่ว่ามันใกล้แล้วทันใดนั้น
อันนี้
นี่นี่นี่
พอเขาวาดเสร็จเรียบร้อย
ไอ้นี่ชัดเลยอ่ะ
แล้วตรงเนี้ยไม่ใช่ไฟพ่นนะ
อ่ะ
เขาทำบั้งเพื่อตอบว่าบั้งไฟบั้งบั้งบั้ง
เฮ้ยคุณลี่คุณเก่งว่ะ
โอ้โหเนี่ยสื่อสารโคตรเก่งเลยคุณสุดยอดเอาคะแนนไป
เย้
เรียบร้อยครับ
โอ้สุดยอดเลย
การแข่งขันในเกมเกมนี้นะครับทีมคุณแอรี่ได้ไปสิบคะแนนฝั่งนี้ได้ไปหกคะแนนนะครับบวกของเก่าที่สะสมกันอยู่นะครับตอนนี้ทีมคุณแอรี่นำไปก่อนสี่สิบต่อสามสิบสี่ เพราะฉะนั้นทีมผู้ชนะในเกมเกมนี้นะครับผมจะมีของรางวัลมามอบให้กับคุณแอรี่ด้วยนะครับเชิญมาทางนี้ครับ คุณแอรี่จะได้รับนะครับอาราบัสกาแฟเอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้ทั้งหมดนี่เลยเอาออกมา ลงไปนิดนึงครับ อันนี้คุณจะเอากลับบ้านไปเลยทั้งหมดนี่นะฮะเดี๋ยวเอาใส่รถให้ครับส่วนคนแพ้ครับกลับครับเชิญทางนี้คุณก็ได้ของเหมือนกันนะครับไม่ใช่กลับบ้านมือเปล่านะครับเราก็มีอาราบัสกาแฟเอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้มาให้ด้วยเหมือนกันเชิญ ขอแสดงความยินดีด้วยหัวหน้าทีมได้ไปแล้วทีมไหนคะแนนตามอยู่อย่าตกใจอย่ายอมแพ้เพราะเกมต่อไปมันข้อละห้าคะแนนเปลี่ยนแปลงพลิกผันทุกอย่างเดี๋ยวเรากลับมาสักครู่เดียว
สำหรับเกมนักวาดมือไวนะคะจะบอกเลยว่าวาดรูปนี่ไม่ถนัดเลยค่ะแต่ว่าต้องขอบคุณน้ำตาลมากๆเลยนะคะเพราะว่าสามารถวาดไข่มดแดงออกมาได้ชัดเจนและเคลียร์มากๆเลยค่ะต้องขอบคุณจริงๆค่ะก็ยังทำให้ทีมเราชนะรอบนี้อยู่นะคะแจ็คพอตก็คงไม่ไกลแล้วค่ะ